ไปดูบรรยากาศการถ่ายทำละคร The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่นที่ 2 นะครับ ถ่ายทำฉากสำคัญฉากนี้นะคะเป็นฉากที่ทั้ง 5 หนุ่มครับต้องเข้าไปช่วยนางเอกนะครับ งานนี้หนุ่มๆก็เลยขอออกแบบท่าทางในการเปิดตัวตัวเองเนี่ยนะครับ ในการเข้าไปช่วยพวกเธอครับ
ยิ่งใกล้ปิดกล้องละคร Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น2 ก็ยิ่งมีแต่การถ่ายทำฉากใหญ่ๆ หรือไม่ก็ฉากแอคชั่นค่ะ ยิ่งฉากนี้ที่รวมพระนางเอาไว้ครบทั้ง 5 คู่ โดยหนุ่มๆต้องบุกโกดังร้าง ที่สร้างขึ้นในสตูดิโอย่านปทุมธานี เพื่อไปช่วยสาวๆ Sixth Sense และก้อง ที่ถูกหมอสมคิดกับเบนจาจับตัวไป แถมยังตรึงสัมผัสพิเศษของสาวๆทั้งหมด เลยเป็นโอกาสที่หนุ่มๆจะได้แสดงความเป็นฮีโร่ งานนี้หนุ่มๆเลยขอออกแบบการเปิดตัวของพวกเขาด้วยตัวเอง โดยเฉพาะหนุ่มหลุย แต่ดูเหมือนท่าเท่ๆจะทำให้ลำบากไม่น้อยค่ะ
แล้วก็ลุกขึ้นมาอีกทีเลือดอาบ
ก็แต่ละคนเนี่ยนะคะก็ไม่มีใครยอมกันเลยทีเดียว คนหนึ่งสไลด์มา อีกคนนึง ไม่ได้ต้องสไลด์ แต่ก็อยากจะสไลด์
แค่ความจริงขโมยจากฟิล์มเนี่ยแหละครับ เขาบอกท่าผมเองผมก็เลยเดี๋ยวเอาลองเอาไปใช้บ้างดีกว่า
ฉากใหญ่ของละคร Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น2 ที่กำลังถ่ายทำไม่ได้มีแค่ฉากลุ้นระทึกเท่านั้น แต่ยังมีฉากสุดฟินอย่างฉากแต่งงาน ที่จะรวมความหวานของแต่ละคู่ให้ได้ชมกัน แต่ยังไงก็อย่าลืมลุ้นและติดตามดูละครคืนนี้ ที่จะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน